คุณผู้ชมครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มีชื่อว่า Microneedle เป็นนวัตกรรมที่ใช้สำหรับเข็มฉีดยาสำหรับการฉีดยาและการทดสอบที่ไม่เจ็บปวดอีกต่อไป เราลองมารู้จักกับเทคโนโลยีนี้ดูครับคุณผู้ชมครับ หากคุณลองจินตนาการถึงการพัฒนาของ Microneedle ที่จะช่วยลดความเจ็บของการฉีดยาได้ และนอกจากนั้นยังสามารถส่งเสริม Personalized Medicine ด้วยการใช้ Wireless Communication ผ่าน Microneedle แต่ที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือ Microneedle เนี่ยจะเป็นนวัตกรรมที่จะเข้ามาช่วยลดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการแพทย์ การที่เข็มฉีดยานั้นมีขนาดเล็กลงจะทำให้ผู้คนในเขตห่างไกล สามารถเข้าถึงการใช้งานได้มากขึ้น นอกจากสามารถที่จะฉีดได้เองแล้ว หรือเก็บ bulk sample เอง แม้ว่าจะไม่มีแพทย์อยู่ในเขตนั้นก็ตาม ตัวอย่างของนวัตกรรมที่เกิดขึ้นแล้วสำหรับ Microneedle นั่นก็คือ Tap Bulk Collection Drive by Seven Sense by System เป็นนวัตกรรม Microneedle ที่ทำให้ผู้ป่วยสามารถเจาะเลือดได้เองที่บ้าน โดยไม่ต้องเสียเวลาไปที่โรงพยาบาล ดังนั้นนวัตกรรม Microneedle นั้น จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในวงการสาธารณสุขของไทยรวมถึงสาธารณสุขของต่างประเทศ ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวงการแพทย์ และขยายการรักษาไปในพื้นที่ที่ขาดแคลนนั่นเอง คุณผู้ชมครับ โอ้โห Microneedle นี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมเลยที่จะช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการที่เจ็บน้อยลงจากการฉีดยานั่นเอง แล้วก็เราติดตามเทคโนโลยีนี้ต่อไปได้